สวัสดีครับทุกท่านวันนี้จะพาทุกท่านนั้นมาชมความสวยงามของบอนสีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะเอาใจสายหวานสักหน่อยนะครับผม วันนี้จะมีปีกกินรีไซส์แม่พันธุ์แบบไซส์ใหญ่ๆมาให้ชมกันนะครับผมอันนี้เต็มฟอร์มเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมพิเศษจะมี บอนตัวนี้นะครับที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผม ตัวนี้เรียกว่าติ่งเสี้ยเหลียงนะครับผมซึ่งเป็นภาษาจีนนะครับแต่ว่าแถวอีสานนั้นเขาจะขายกันในนามปีกกินรีใบกลมนะครับผม นี่ครับจริงๆแล้วก็เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งที่ ผู้คนตามหาและสะสมกันอยู่นะครับเป็นบอนตัวหนึ่งที่หายากในบริเวณที่ผมอยู่นี้นะครับผมแต่ว่าภาคอื่นๆนั้นอาจจะมีนะครับผม แต่ว่าบริเวณพื้นที่อีสานนั้น สะสมเฉพาะ คนที่รักบอนสีจริงๆนะครับถึงจะมีนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับผมอันนี้ก็ เป็นบอนซุนเสี้ยเหลียงนะครับวันนี้มี3ตัวนะครับที่จะมาเปรียบเทียบให้ชมนะครับผมแต่ว่าแถวอีสานนั้นจะเรียกปีกกินรีหมดเลยนะครับผม นี่ครับ ที่ผมเอามานำเสนอวันนี้นะครับสำหรับคนที่ อยากเห็นความแตกต่างนะครับ มาเริ่มกันที่ติ่งเสี้ยเหลียงกันนะครับผมลักษณะเด่นๆของเพิ่นนะครับสะโพกเพิ่นก็จะกว้างนะครับผมแบบนี้นะครับยกช่อขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จะมีหูตรงนี้เห็นบ่ครับผมเวลาใบที่แก่นะครับ บางคนเข้าใจผิดนึกว่ามีหูใต้ใบจริงๆไม่มีหูใต้ใบนะครับสำหรับ ติ่งเสี้ยเหลียงนะครับผม นี่ครับ ทางอีสานขายในนาม ปีกกินรีใบกลมนะครับผมรูปหัวใจนะครับสวยมากๆเลยนะครับผม จะยกมาให้ดูรายละเอียดกระถางนี้ก่อนนะครับเผื่อใครชอบนะครับผม สำหรับไม้ตัวนี้นะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับถ้าใครทักมาก่อนก็จะได้ซิทเลือกก่อนนะครับผม มาดูความสวยงามของเขานะครับผมลักษณะจุดเด่นของเขานะครับ นี่ครับ บนตัวนี้จะเป็นออกชมพูเหมือนปีกกินรีนะครับผมอันนี้เป็นปีกกินรีไซส์ที่ยังเล็กอยู่นะครับผม นี่ครับกระถางนี้นะครับมีด้วยกันถึง 5-6 ต้นนะครับผมเป็นกอนะครับเป็นฟอร์มกอนะครับผมกอแบบธรรมชาติด้วยนะครับผม หัวนี้ก็คงจะใหญ่แล้วนะครับผมเนื่องจากมีการแตกกอมาอย่างนี้นะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นใบชมพูไทยอีสานเรียกชมพูอองต้องนะครับผม ชมพูแบบจัดๆนะครับผม นี่ครับดูใบเพิ่นนะครับผม อันนี้ตัวเล็กๆนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมี 5-6 ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่750รวมส่งนะครับผม นี้จะมีราคาที่แพงกว่าปีกกินนารีนะครับเนื่องจาก ความสวยงามของเพื่อนนั่น สุดยอดจริงๆนะครับผมเป็นชมพูเปล่งนะครับผมและจะมีขอบตรงบริเวณนี้นะครับผมเห็นไหมครับขอบละเอียดมากๆเลยนะครับผม ปลายใบ เป็นเหมือนดั่งใบโพนะครับผมเนาะ สำหรับ ปีกกินนารีนั้นจะเป็นใบยาวๆออกมาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ วันนี้ก็มี ปีกกินนารีต้นใหญ่มาให้เลยนะครับผม มาดูปีกกินนารีไซส์ใหญ่กันนะครับผมอันนี้ใช้เวลาเลี้ยงประมาณปีครึ่งนะครับผม ได้ใบใหญ่ ยาวเกือบศอกนะครับผมกระถางนี้ นี่ครับเปรียบเทียบกับศอกให้เห็นนะครับผมตรงนี้นะครับผม แก่จัดๆเลยนะครับ ลักษณะเหมือนปีก ยกขึ้นอย่างนี้นะครับผมจะเห็นว่ามีลักษณะเหมือนปีก กินนารีในนางวรรณคดีนะครับผมนี่ครับ นี่ครับใหญ่มากๆนะครับผมใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับผมอันนี้เป็นไซส์เต็มฟอร์มสำหรับปีกกินนารีนะครับผม กระถางนี้นะครับผมได้แต่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผมเต็มฟอร์มเลยนะครับ กระถางนี้มี ต้นใหญ่ด้วยกันถึง5ต้นนะครับผม ความสูงประมาณ 70-80 เซนนะครับผม ยาวอลังการมากๆนะครับผมใบดกใบหนาใบแข็งแรงนะครับผม นี่ครับ สำหรับกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่ 1,100 รวมส่งนะครับแต่ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าได้แบบไซส์เต็มฟอร์มนะครับผม นี่ครับ ใบหนามากๆเลยนะครับผมสวยนะครับ มาต่อกันที่ซุนเซียเหลียงกันนะครับผม สำหรับซุนเซียเหลียงนั้นจะขายกันในนามปีกกินนารีนะครับผมซึ่งแถวบริเวณอีสานนั้น เพื่อนจะเรียกยากนะครับผมเนาะเพื่อนก็เลยตั้งชื่อว่าปีกกินนารีมดทุกตัวเลยนะครับผม เนื่องจากบอนตัวนี้นะครับผมมีลักษณะ สะดือตรงนี้นะครับผมเห็นบ่ครับเพื่อนจะ ห่างออกอย่างนี้นะครับจะบ่มีสะโพกยกขึ้นเหมือนติ่งเสียเหลียงนะครับผม จะตัวนี้ผมจะขายในนามปีกกินนารีนะครับผมทางนี้มีด้วยกันถึง 6-7 ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่700รวมส่งนะครับสำหรับกระถางนี้ แล้วก็ จะมาให้ดูติ่งเสียเหลียงนะครับผม อันนี้ซุนเสียเหลียงนะครับ นี่สะโพกเพิ่นจะบยกขึ้นเหมือนติ่งเสียเหลียงนะครับติ่งเสียเหลียงนั้น จะมีสะโพกยกขึ้นแล้วก็จะมีหูตรงนี้นะครับผม นี่ครับบริเวณนี้แล้วก็จะก้านออกจากเข้ม กว่านะครับผมเป็นสี เขียวเข้มๆเนาะครับผมเนาะ นี่ ส่วนปีกกินรีนั้นจะมีสีเขียวนะครับผม นี่ครับจะไม่เข้มมากนะครับผม นี่อันนี้คือตัวเปรียบเทียบนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับสำหรับกระถางนี้ลายขึ้นสวยมากนะครับผมเป็นต้นตั้งแม่ตั้งแต่เริ่มต้น การแยกขยายเลยนะครับผมใช้เวลาเลี้ยงปีกว่านะครับผมถึงได้มีสีที่สดและขอบที่ละเอียดแบบนี้นะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่550เท่านั้นนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้แบบไซส์ต้นแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บต้น ลูกเพิ่นไว้นะครับทำแม่พันธุ์ต่อไปนะครับนี่ครับสวยมากๆเลยนะครับผมซึ่งมีเอกลักษณ์ ตรงใบเขาจะไม่ยาวมากนะครับผมจะเป็นใบทรงมนนะครับผม สวยคุ้มค่านะครับผมถ้าใครได้ไปนี้สุดยอดเลยล่ะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ชม หน่อที่งอกขึ้นมาใหม่นะครับผม นี่ครับคือหน่องอกขึ้นมาใหม่เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งหน่อนะครับรวมกันแล้วเป็น3ต้นนะครับผม ราคานี้ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับผมถ้าใครได้ไปหรือว่าใครจะซื้อซุนเซียเหลียงไปเปรียบเทียบก็ได้นะครับผมเนาะเพื่อการศึกษานะครับเมื่อเห็นตัวจริงแล้วก็จะได้เห็นถึงรายละเอียดของเขานะครับผมว่าลายเขานั้นจะ มีความแตกต่างกันอยู่นะครับผมนี่ ฉะนั้น ใครที่เป็นนักสะสมเกี่ยวกับสีชมพูนะครับผมควร มีเก็บไว้นะครับผมนี่ครับ ถ้าตีเฉลี่ยแล้วตกละต้นละไม่เท่าไหร่นะครับผมเนาะ เพราะว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์ต้นใหญ่แล้วนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมี ปีกนางฟ้านะครับผมนี่บอนสีนางฟ้านั้นนะครับผมเขาจะ คล้ายๆกวนอิมนี่แหละครับผมเพียงแต่ว่าเขาจะเพียวนะครับผมเนาะเห็นไหมครับเป็นยาวๆเหมือนปีกกินนารีนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ปีกนางฟ้าจะผิวกว่านะครับผม นี่ครับ จะผิวเลยนะครับผมเนาะ เนื่องจากเขามีใบสีขาวเพิ่นก็เลยเรียกว่าปีกนางฟ้านะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น ต้นนี้นะครับผมจะเป็นกวนอิมนะครับผมแต่ว่ากวนอิมตัวนี้ จะกลายเป็นปีกนางฟ้าแล้วนะครับผมซึ่งใบผิวแล้วนะครับผม นี่ครับยังมีความใบกว้างอยู่นะครับผม มีเชื้อเดิมอยู่แล้วก็เห็นไหมครับ นี่ผิวออกมาอย่างนี้เลยนะครับผมถ้าแยกออกไปก็จะได้เป็นปีกนางฟ้าเลยนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับผมมีด้วยกันถึง ประมาณ10กว่าต้นแล้วก็มีหน่องอกขึ้นมาอีกนะครับผม นี่ครับ ถ้าใครรับก็กระถางนี้ขายอยู่ที่ทางนี้จะขายอยู่ที่800 บาทนะครับเผื่อใคร ชอบเอาปีกนางฟ้าไปประดับนะครับผมเป็นบอนที่หายากกว่ากวนอิมนะครับ นี่ครับสวยผิวนะครับผม นี่ครับ สำหรับใคร ที่ชอบบอน สายหวานๆอย่างนี้นะครับผมก็ควร เก็บสะสมไว้นะครับผมทุกท่านถ้าใคร ชอบต้นไหนก็สามารถที่จะโทรหรือว่าสอบถามได้นะครับผมใครที่มีไลน์อยู่แล้วก็สามารถที่แคปหน้าจอมาแล้วก็ สอบถามได้เลยว่าต้นนี้ยังว่างอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมให้มองดูแล้วก็สะดุดตามากๆเลยนะครับหรือใครอยากได้ต้นนี้ไปเลี้ยงคู่กันนะครับก็สุดยอดเลยนะครับผมสำหรับ บอนสีสำหรับบอนสีที่มีลวดลายสวยอย่างนี้นะครับผม ขึ้นขอบสวยๆอย่างนี้นะครับผม ติดตามไว้คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะมีบอน สวยๆมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ